สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดูในสวนป่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแนวของต้นสะเดานะคะ นี่ค่ะ อันนี้สะเดาก็ เต็มสามปีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้ามาเดือนกันยาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็สูงไปถึง นู่นเลยนะคะ สุดปลายที่นู้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ปลูกใหม่นะคะ เมื่อต้นฝนนี้เองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นต้นแดงนะคะ ต้นแดงของนาเล็กนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าแถบทางนี้ว่าปลูกต้นแดงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกเป็นแนวเป็นแถวไปนะคะ จะตอกหลักไปตลอดทิวเลยนะคะ ส่วนระหว่างกลางแถวก็จะมีต้นของ กระพี้จันนะคะนี่ค่ะ เป็นแนวเลยนะคะ อันนี้ต้นมะเกลือนะคะ ว้าว ต้นมะเกลือถ้าลงดินแล้วโตไวมากเลยนะคะ ตอนเรามาปลูกยังต้นเล็กอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นสูงสูง นี่ค่ะ ก็จะปลูกเป็นแนวของต้นมะเกลือนะคะ แล้วก็จะมีกระพี้จันนะคะ ระหว่างแถวจะมีต้นกระพี้จันเป็นระยะระยะนะคะ อันนี้บ้านไร่พยอมก็จะปล่อยนะคะ จะไม่ ฟันทิ้งหรือว่าไถทิ้งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นมะเกลือตอนแรกก็กลัวเขาจะไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ ต้นโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ แนวนี้คือเป็นต้นมะเกลือหมดเลยนะคะ ทั้งแถวนะคะ มองไปไกลๆฟ้าหลังฝนลงมาฝนลงเม็ดแล้วนะคะนะคะ เป็นสายลงมาแล้วนะคะ อันนี้ยังอยู่ในสวนป่าของบ้านไร่วังพยอมอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสูงประมาณนี้โอ้โห ตายจริง จะต้องรีบมาถางซะแล้ว มะมุย เถามะมุยนะคะ โอ้โห เถามะมุยลงพันต้นไม้ซะแล้ว เดี๋ยว อันนี้คือ อันนี้ ต้นอะไรเอ่ย ใช่ต้นกุง หรือต้นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นต้นแดง อันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ โห เถามะมุย ต้องหาเวลามาสางซะแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเขามีดอกมีฝักขึ้นมาแล้วก็ งานเข้า ถ้าทับหมดแล้วต้นไม้เสียทรงหมดเลย โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องเป็นต้นไม้ อันนี้ก็ มาจาก จังหวัดอะไรนะ ทางอีสานนะคะ ถ้าจำไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะสองปี ปีที่แล้ว <coughs> ก็ได้หนึ่งปีเต็มๆแล้วนะคะ นี่ค่ะโตไวมากๆเลยนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ สงสัยงานเข้าแล้ว จะต้องมาถางแล้วเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ยิ่งต้นสูงใหญ่เลยนะคะ โอ้ยมีตัวอะไร มากินใบหมดด้วย นี่ค่ะ อันนี้ถ้าน้าเล็กดูอยู่ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เพราะว่าลืมจริงๆนะคะเพราะว่าอันนี้ เอฟ ซี จาก จากอะไรนะเนี่ย ปีเดียวนะคะต้นโตขนาดนี้แล้วนะคะปลูกเมื่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิบแปดสิงหานะคะหกสี่นะคะ ตอนนี้ก็สูงเลยบ่าแล้วนะคะ โอ้ยดีใจมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลูกมาปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ อยู่ในไร่อยู่แล้วนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะ ใช่ไหมเอ่ย รู้ว่าเป็นต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมปลูกครั้งที่แล้วนะคะก่อนปีก่อนนะคะแล้วก็พอดีเลย ต้นไม้ตายนะคะก็เลยให้รถเขามาไถใหม่นะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะ นี่ค่ะ โอ้ยมียอดสะเดาตรงนี้หักด้วยนะคะ ที่ลมมาแรงนะคะหักขาดลงมานะคะ นี่ อันนี้ก็มีต้นจานนะคะ มาอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งโตเหมือนกันนะคะ ก็จะมีไปตรงนู้นนะคะสงสัยเดี๋ยวต้อง เอาเครื่องมาลงแน่เลย ส่วนต้นนี้ ปลูกเมื่อปีก่อนนะคะ ถ้ารวมกันแล้วนับย้อนมาก็ได้สองปี สองปีนะคะสองปีกว่าๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ต้นสูงขนาดนี้นะคะถ้าเขาไม่ ถ้าปีที่แล้วไม่แล้งนะคะต้นเขาก็จะสูงแบบนี้หมดแล้วนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นประตูประดู่กิ่งอ่อนหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นก็จะเอ็นตามแรงลมเลยนะคะ ต้องปล่อยไปตาม แรงลมเลยนะคะ โหดีใจมากๆเลยที่ต้นไม้ ปลูกปีนี้นะคะ ปลูกปีนี้แล้ว โต โตเรียกไม่ต้องห่วง ต้นกระถินเยอะ สางก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นจานนะคะ เขาบอกว่าต้นจานดอกสวย ก็เลยเอามาปลูกไว้ริมถนนนะคะ ก็ไม่ถึงกับริมถนนนะนะคะ คือหน้าไร่นะคะนี่ค่ะ ตอนสูง อีกสองปีก็คงจะร่มรื่นแล้วนะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นสะเดาทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้สะเดาสามปีนะคะ ส่วนอันนี้เพิ่งปลูกเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะคะปีหก หกสี่นะคะส่วนต้นนู้น ปลูกในปีหกสามนะคะ ว้าว ต้นจานต้นนี้นะคะ นี่ค่ะสูงนู่นเลยนะคะ โอ้ย โตไวดีจัง ไม่ได้เดินมาเยี่ยมกลายเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกแถวนึงนะคะปลูกพร้อมกันนะคะอันนี้เป็นต้นลีลาวดีนะคะ โหตอนแรกก็คิดว่า จะรอดหรือเปล่าว้าว พุ่มใหญ่อะไรขนาดนี้ นี่ค่ะ ก็ได้ปลูกไว้หน้าไร่นะคะ ลีลาวดี โอ้โห นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือพริกจินดามันตั้งแต่รุ่นที่บ้านไร่วังพยอมยังทำพริกอยู่นะคะ ในระหว่างแถวต้นไม้นี้บ้านไร่วังพยอมก็ปล่อยไว้นะคะ ตอนนี้เขามีดอก เอ้ย ขอโทษค่ะ มีเม็ดนะคะ ไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะ ถ้าเราปลูกอยู่ต่างถิ่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เก็บเอาไปทำพันธุ์ อันนี้เขาทนแรงทน แรงมากๆนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งก็ผ่านไป โดยที่ต้นเขาก็ยังไม่ตายนะคะ ไม่ได้รดน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเก็บแป๊บ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นสักนะคะ ฝนมาเขียวมืดอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ฝนตกขนาดหนักทุกวันเลยนะคะ แถบทางนี้ก็มืดนะคะ นี่ค่ะ มืดทุกโถทุกแถบเลยนะคะ ไม่พ้นคืนนี้นะคะ ตกแน่นอนนะคะ โอ้เหนื่อย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ